ที่นี่ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีจังหวัดลำพูน ครูดาได้พาทุกคนมากราบขอพรนะ เจ้าแม่จามเทวีหรือพระนางจามเทวี ที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะตอนนี้หกโมงกว่าๆนะบรรยากาศนะอันนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อประมาณห้าโมงกว่าๆฝนตกอย่างหนักเลยนะคะที่ลำพูนครูดาก็ติดฝนอยู่ที่วัดจามเทวีนะแล้วฝนหยุดก็มาที่นี่ก็หกโมงกว่านะทุกคนบรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาค่ะนะคะ ประมาณหกโมงเขาก็จะเปิดไฟนะคะก็มากราบขอพรนะพระนางจาม